ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังขออนุญาตนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดอบรมโครงการปรับพื้นฐานกลุ่มสาระทักษะการดำเนินชีวิตประจำภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกร.อำเภอค้อวัง จัดโครงการตรวจสุขภาพป้องกันแก้ไขปัญหาล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง สี่ ตำบล การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังได้จัดกิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนนำหนังสือและสื่อออกหมุนเวียนให้บริการณบ้านหนังสือชุมชนตำบลค้อวัง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตามอัธยาศัยให้กับนักเรียนในเขตพื้นที่อำเภอค้อวังที่มาใช้บริการห้องสมุดณห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดณหน้าตลาดสดที่ว่าการอำเภอค้อวัง จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังณศูนย์การเรียนรู้ตำบลค้อวัง งานอื่นๆ เข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระกล่าวอุดมการณ์รักชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติในทุกวันจันทร์ณสกรอำเภอค้อวัง ร่วมทำความสะอาดทำกิจกรรมห้าสกวาดใบไม้ปรับปรุงพื้นที่แปลงผักเพื่อลงผักสวนครัวณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสกร.จังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาเดินตามรอยพ่อสำนักงานสกร.จังหวัดยโสธร เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อส่งเสริมความมั่นคงดำรงศาสตร์พระราชาน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาเดินตามรอยพ่อ สกร.จังหวัดยโสธร เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการใช้งานโปรแกรมเทียบระดับการศึกษารูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม เอ็ม เอส Teams ณ สกร.อำเภอค้อวัง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการจัดทำข้อมูลนักศึกษาเพื่อนำเข้าระบบการจัดสอบ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาเดินตามรอยพ่อ สกร.จังหวัดยโสธร ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอค้อวัง ให้การต้อนรับสำนักงานกกต.จังหวัดยโสธรหัวหน้ากลุ่มงานในการพบปะพูดคุยประสานขอความร่วมมือในการสนับสนุนภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งณสกร.อำเภอค้อวัง เข้าร่วมประชุมหุ้นส่วนการพัฒนาระหว่างกระทรวงมหาดไทยและองค์การสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนณห้องประชุมอำเภอค้อวัง รับเกียรติบัตรสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเงินณห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาเดินตามรอยพ่อ สกร.จังหวัดยโสธร เข้าร่วมการประชุมปรึกษาหารือครั้งที่หนึ่งในการจัดงานเทศกาลนมัสการหลวงปู่พระมหาแปลงและเทศกาลแห่งความสุข สุ่มเย็น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอค้อวัง บุคลากรสกร.อำเภอค้อวังเข้าร่วมประชุมวางแผนปฏิบัติงานและเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชาสกร.อำเภอค้อวัง รับการนิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามระบบการควบคุมภายในด้านการเงินบัญชีพัสดุณห้องประชุมศาสตร์พระราชาสกร.อำเภอค้อวัง เข้าร่วมทอดถวายกฐินสามัคคีอำเภอค้อวังณวัดศรีสว่างตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวัง ร่วมพิธีเปิดโครงการกิจกรรมส่งเสริมท่องเที่ยวในเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลค้อวัง ร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จและส่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารวิทยาวัฒนาศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด จากผลการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าวเป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้ประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งมีคุณภาพอย่างแท้จริงภายใต้ยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ด้านการกลุ่มเป้าหมายจัดกิจกรรมที่หลากหลายโดนใจผู้เรียนขยายแหล่งเรียนรู้ผนึกกำลังภาคีเครือข่ายและพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานคุณภาพยั่งยืนต่อไป